มาครับทุกคนตอนนี้เราเป็นคุณหมอฮิปโปครับ เดี๋ยวเราจะมารักษาคนไข้ครับ คุณหมอฮิปโปกำลังยืนคุยกันอยู่ครับตอนนี้ แล้วก็มีแมว ใช่ไหมโอ้ยแมวเหมือนแมวจะปวดท้อง เราต้องเอายาให้เขากินก่อน นี่เลย เอายาไปกินก่อนนะคุณแมว เอานี่ ขอบคุณมากนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย โอ้แต่ฉันยังรู้สึกหิวน้ำ ก็กินยา <laughs> กินยาไม่กินน้ำ ต้องเอาน้ำให้เขากิน เอากดน้ำให้ด้วย โอเค แล้วก็เอาน้ำมา แล้วทำไม ทำไมไม่ลุกไปกินน้ำเองล่ะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือไม่ได้มารักษา หุย วันนี้คุณหมา โอ้โห ถึงขั้นต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อกันเลย ต้องการกินโค้ก เดี๋ยว <laughs> พี่ป่วยพี่กินโค้กเหรอ อะไรเนี่ย แล้ว หมอก็เอาโค้ก เอาโค้กมาให้เขากินเนี่ยนะ คนป่วยกินโค้กได้ด้วยเหรอ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยกินโค้กแล้วหายด้วยเฮ้ย ดับเบิลยู ซี คืออะไร โอ้ย เข้าห้องน้ำ โอ้โห ปวดฉี่ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ คือป่วยมาโรงพยาบาล กินโค้ก เข้าห้องน้ำแล้วหาย เออ อุ้ย อันนี้คือคุณแมวดำ ต้องการเอ็กซเรย์ เราจะต้องเอาเอ็กซเรย์ เอาเครื่องเอ็กซเรย์ไปเอ็กซเรย์ครับ นี่ไง เอ็กซเรย์เลย ปั๊บ เฮ้ย มีกระดูกหัก นี่ไง ต่อกระดูกเข้าด้วยกัน ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็ใช้เทปพัน เทปพันแปะ อ๋อ มันไม่ใช่ มันคือตัวดามทุกคน แล้วก็เอาเทปพันอีกทีหนึ่ง พันเข้าไป พันเข้าไป ตัดชิ่ง เรียบร้อย กระดูกหาย ฉีดยา อ๋อ เขาปวดครับ เราจะต้องฉีดยาแก้ปวดให้เขาด้วย เอาไปเลยครับ อันนี้คือ อืม ก่อนจะฉีดยาเราต้องเอาสำลีไปจุ่มแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดพื้นผิว แล้ว สีอะไรอ่ะ เอาสีอะไรอ่ะ เอาสีแดงไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเอาสีเทาด้วยอ่ะ ปั๊บ เรียบร้อย ชักดิ้น อ๋อ ไม่ใช่ หายครับ กลับบ้านได้ เออ อย่างนี้หน่อยดิ ค่อยเป็นการรักษาหน่อยทุกคน <laughs> เมื่อกี้มากินโค้ก กินโค้กแล้วก็ไป อุ้ย เราได้ปลดล็อกเตียงเพิ่ม นี่ไง นะครับ ตอนนี้เราเลื่อนขั้นมาที่ชั้นที่สองแล้ว โอ้โห มาถึงชั้นสอง คนไข้เต็มเลยอ่ะ มีทั้งฮิปโป มีทั้งแมว มีทั้งหมา เอ้ย มีแมวดำ มี แมวส้มครับ มาครับ อันนี้คือคุณแมวดำ มาแล้วเราจะต้องหาประวัติคุณแมวดำก่อน ไม่ใช่ นี่คุณฮิปโป นี่คือคุณหมา นี่คุณแมวส้ม นี่คือคุณแรคคูน นี่แหละครับ คุณแมวดำ คุณแมวดำพันแผล โอเคเรามาทำแผลกันนะครับคุณแมวดำ ตอนนี้คุณเหมือนจะเป็นแผล เราจะต้องจัดการ เอาประหลอดวัดไข้มาวัดซะหน่อยสิทุกคน ป่วยมาใช่ไหมเอาประหลอดวัดไข้วัดอืมเหมือนจะมีไข้ครับ เอายาไปกิน อุ้ย เราต้องเอาน้ำแข็งมาประคบเหรอเขาเจ็บตาด้วยเหรอเนี่ย เจ็บตาแล้วเหมือนจะปวดท้องต้องมาประคบท้องด้วย โอ้ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้ผมเหมือนจะหายแล้ว ตัวตักไป โอ้ตอนนี้คุณและคูณเหมือนจะโดนหนามทิ่มมาครับทุกคน แล้วตอนนี้เราจะต้องทำการรักษาคุณและคูณเดี๋ยวขอเอ็กซเรย์ดูซะหน่อยนะเอาเครื่องเช็คดูหน่อยว่ามีกระดูกหักตรงไหนหรือเปล่า อืมไม่มีนะอุ้ยมีตรงนี้มีตรงแขนโอเคงั้นเราจะต้องทำการดามแขนครับ ดามแขนไว้ทั้งสองข้างและทำการเอาครีมหนีบหนามออก หนีบหนามออกหนีบหนามออกโอเค แล้วก็เอาสเปรย์พ่นเพื่อฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย นี่ไงนี่ไงนี่ไง กลับบ้านได้ครับ อุ้ย คุณแมวดำ คุณแมวดำสลบไปแล้วครับทุกคนตอนนี้เราจะต้องปั๊มหัวใจขึ้นมา ปั๊มหัวใจขึ้นมา ใส่กระบอกออกซิเจนเข้าไปแล้วก็บีบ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  ฟื้นเร็วฟื้นเร็วอุ้ยตอนนี้ชีพจรอ่อนมากครับดูดิชีพจรอ่อนมาก ต้องกระตุ้นด้วยไฟฟ้าต้องกระตุ้นด้วยไฟฟ้าช็อต ช็อตไป อือ <laughs> ช็อตไปช็อตอีกทีอีกทีอือ <laughs> ยังไม่ตื่นยังไม่ฟื้นช็อตไปอีกช็อตไปอีก ช็อตไปอีกแล้วก็จะฟื้น เฮ้ยชีพจรจะไม่มาช็อตไปเรื่อย แล้วเราจะเสียคุณแมวดำไปเฮ้ยโอ้โหฟื้นฟื้นแล้วฟื้นแล้ว โอ้โห ช็อตทีไม่รู้ว่าจะช็อตให้ฟื้นหรือจะช็อตให้ไปคุณหมาเป็นอะไรมาโอ้โห ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะเหมือนจะมีบาดแผลที่ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนแล้วกันนะคะคุณหมา คุณหมาเหมือนจะตาเขป่ะเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเราจะต้องเอา อ๋อคุณหมาปวดหูโอเค โอ้โห มีแมงมุมเข้าไปทำรังอยู่ในรูหู เอา cotton bud มาจัดการใยแมงมุมก่อนเลยปั๊บ แล้วก็ เอาตัวนี้มาจัดการแมงมุมอีกทีนึงปั๊บปั๊บหืม เยอะมาก มันคืออึแมงมุม ทีนี้ก็จัดการแมงมุมเรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณหมา โอ้คุณโล่งโจ้งสบายไปเลย ขอบคุณนะคุณหมอ มาดูกันครับ โอ้โห ตอนนี้คุณแมวดำ <laughs> มีถังขยะคาอยู่บนหัว มุดลงไปเอาปลาทู แล้วโดนถังขยะรัดอยู่หัวครับ เราจะต้องทำการผ่ามันออกก่อน โอเค นี่คือ คือใบเลื่อยเหรอ โอ้ย เอาเลื่อย โอ้ย เอาเลื่อยผ่าให้ตรงรูตรงนี้ปึ๊บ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 อย่าโดนหน้าฉันนะ อย่าโดนหน้าฉันนะ ไม่โดนแน่นอนครับ คุณแมว ผมพยายามจะไม่ให้โดนหน้าครับ ผมเอามันโดนหูก็พอ อุ้ย เรียบร้อย ผ่าเสร็จแล้ว แค่นี้เหรอ โอ้ย ได้ไปมาหาหมอ ไม่เรียกกู้ภัยแล้วเนี่ย